สวัสดีครับ Infinity RC นะครับคลิปนี้มารีวิวรถแมคโครบังคับเป็นสเกลยอดนิยมสเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ รุ่นนี้เป็นเวอร์ชั่นสองของ โมเดลตัวนี้เป็นโมเดล CAT สามสามหก จี ซี นะครับ เป็นรุ่นที่สองที่ผลิตออกมาโดยทางร้านเรานะครับ นี่เป็นเสียงชุดเอวนะครับ ใช้รีโมทตัว พาลาดิน นะครับเป็นตัวใหม่ เห็นไหมเอ่ยเป็น Paladin พี แอล หนึ่งแปด นะครับของ FlySky option ตัวนี้ รีโมทตัวนี้ดีมากนะครับสำหรับการบังคับรถขุด การ mix การ control ต่างๆนะครับเล่นง่ายมาก option ดีมากแล้วก็เสถียรมากด้วยนะครับ พูดถึงรายละเอียดรีโมทตัวนี้นะครับ เป็นรีโมทที่มีแบตเตอรี่อยู่ในตัวนะครับ สามารถชาร์จได้เป็นแบต ตัวข้างหลังนี่นะครับ สามารถชาร์จเป็น wireless ก็ได้เป็น ยู เอส บี ก็ได้นะครับ สามารถเสียบกับ คอมพิวเตอร์หรือว่าเสียบกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ดีมากเลยตัวนี้ ส่วนฟังก์ชันนะครับ หน้าจอจะเป็น touch screen เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับตัวนี้ถอดได้ ดูง่ายๆนะครับ ทุกอย่างเป็น touch screen นะครับแค่ปลายนิ้วสัมผัส เหมาะมากนะครับสำหรับการควบคุมรถขุด อันนี้การ mix นะครับ การ mix ปั๊มนะครับ ตามช่องต่างๆ อันนี้ เรา mix แค่ บางช่องนะครับ Kinetic Switch อ่า นี้ตัว เซอร์โวนะครับ การควบคุม จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบแปด ช่องนะครับ ในรีโมทตัวนี้ แต่ที่ใช้ได้จริงก็คือมีแค่ สิบสอง นะครับ สิบสอง ช่อง รูปทรงสวยงามนะครับ ของไฟสกาย ที่ผลิตออกมา ส่วนคันนี้ท่อไฮดรอลิกนะครับ สายไฮดรอลิก ท่อไฮดรอลิกเป็นสายแรงดันนะครับ ใช้เดินท่อแบบใหม่นะครับ เหมือนรถจริงเลย ตัวนี้ ส่วนบุ้งกีนะครับ เราใช้บุ้งกีขนาดใหญ่ อ่า ฟันหกเขี้ยวนะครับ ทั้งหมดหกเขี้ยว มีการดามสี่แฉกนะครับ ดามกันบุบ อ่า สีที่เราใช้นะครับ เป็นสี ทู เค เป็นระบบ ทู เค นะครับ สีเดียวกับที่พ่นรถยนต์ ที่ประตูเป็นห้องปั๊มชุดไฟต่างๆนะครับ ชุดปั๊มชุดวาล์วครับ อ่า ชุด เอล โรเทชัน นะครับ ความยาว อ่า ช่วงล่างของเรานะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด เซน นะครับ ส่วนความกว้าง อ่า ความกว้าง ความกว้าง อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ เราใช้ใบแท็ก ขนาด อ่า ห้าจุดห้า เซนนะครับ ส่วนตัวหัวกิ่งนะครับ เปิดประตูได้ ชุดภายในชุดเบาะ ตัวนี้เป็นตัวสับสวิตช์ ตัวเปิดสวิตช์ control นะครับ ของตัวรถ ถ้าไม่ดันตัวนี้ขึ้น ตัวรถจะไม่ทำงานนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของด้านตัวรถนะครับ เป็นช่องใส่แบต จะมีสายยื่นออกมานะครับ เป็นช่องใส่แบต แบตเตอรี่ที่ใช้นะครับ ใช้ขนาดประมาณ ห้าพันสองร้อย ถึง หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ขึ้นไปนะครับ เป็นขนาด สาม เซลล์ หรือว่า สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับ ตัวนี้